การในอดีต มาจากช่องหนึ่งคือ see นะครับ แปลว่าเห็น นักบินก็เห็นพวกเรานะครับ อยู่ที่ต้นปาล์มสองคน and came to rescue us ก็มาช่วยเหลือพวกเราผมไม่ได้บอกนะครับว่าช่วยเหลือแบบไหน แต่ก็เฮลิคอปเตอร์มาช่วยเหลือพวกเรา half an hour นะครับ half an hour hour half an hour ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ half an hour ครึ่ง half an hour later we were safe in the hills พวกเรา were safe นะครับ safe เป็นคำ adjective were เป็น verb to be แต่ทำหน้าที่เป็น linking verb นะครับ พวกเราก็ได้รับความปลอดภัยที่ไหนครับ in the hill ถูกนำตัวมาพักอยู่ที่บนภูเขานะครับ เพราะข้างล่างน้ำทั้งนั้นเลย ก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยอยู่บนภูเขานะครับ มีคำแปลให้ ไปสไลด์ที่ 5 เลย เอาต่อนะครับลูกต่อ There were a lot of people there นะครับ ปุ่มนี้มาบังพอดีเลยลูก There were a lot of people there. There were ก็คือเป็นรูปอดีตของ there are นั่นเองนะครับลูก There is, there are, there were แปลว่ามีนะครับ มี a lot of people, a lot of แปลว่ามาก people ผู้คน there there แปลว่าที่นั่นนะครับ ก็ที่นั่นก็คือที่บนภูเขานะครับ บนภูเขามีผู้คนได้รับการช่วยเหลือ มาอยู่ที่นั่น หรือบางคนวิ่งทันก็ขึ้นไปอยู่บนภูเขาแล้วเยอะหลายคน I felt lonely and lost. I ฉัน felt รู้สึก lonely โดดเดี่ยวเดียวดาย and lost และสูญเสียนะครับ ลูกตัวนี้แปลสูญเสียนะไม่ได้แปลว่าหายนะครับ รู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายและก็รู้สึกสูญเสีย Mark, you are saved, I heard my mom's voice say. เก่งมากนะครับ ถ้าคุณครูฟังเนื้อเรื่องแล้วก็คือคุณแม่เนี่ยเก่งมากๆ โชคดีนะครับ คุณแม่เมื่อกี้ลูกนึกภาพออกไหมว่าคุณแม่บอกว่ามาร์ควิ่ง แม่แก่กว่ามาร์คนะครับ แม่บอกให้มาร์ควิ่ง แต่ว่าแม่เนี่ยขึ้นไปบนภูเขาโดยที่ไม่ได้โดนคลื่นซัดนะครับ แม่วิ่งไปทันนะครับ แม่วิ่งไปก่อน นั่นก็หมายความว่าแม่อาบแดดอยู่บนชายฝั่งไงลูก ก็เลยวิ่งสามารถไป วิ่งไปบนเขาได้ก่อน แต่มาร์กเนี่ยลงไปเล่นน้ำอยู่นะครับ ก็เลยขึ้นมาไม่ทัน นะครับเหตุการณ์เป็นอย่างนั้น พอขึ้นไปบนเขาก็เจอแม่อีกนะครับ แม่ก็เลยบอกว่า Mark you are safe Mark ลูกปลอดภัยแล้วนะครับ you are safe ลูกปลอดภัยแล้ว I heard my mom voice say ก็คือได้ยินเสียงของแม่นะครับ เสียงอันนี้ apostrophe s นะครับ แปลว่าความเป็นเจ้าของ ฉันได้ยินเสียงของแม่พูดออกมา ว่ามาร์ค ลูกปลอดภัยแล้ว I don't remember feeling more relief in my life than at that moment นะครับ อย่าลืมว่ามาร์กกำลังตกใจอยู่นะครับ เพราะว่ารอดตายมาหวุดหวิด I don't remember feeling more relief in my life than at that moment แปลว่าอย่างนี้นะครับ ประโยคนี้ลูก เดี๋ยวคุณครูจะแปลให้ตามศัพท์ก่อนนะ ตามศัพท์แปลว่า I don't remember แปลว่าฉันจำไม่ได้ นะครับ แปลตามศัพท์นะ feeling รู้สึกความรู้สึก more relief relief แปลว่าโล่งใจ more แปลว่ามาก in my life ในชีวิตของฉัน than แปลว่ากว่า at that moment at that moment แปลว่าในวินาทีนั้น หรือว่าในชั่วขณะนั้น moment นะครับแปลว่าชั่วขณะนั้น นี่คือแปลให้ทุกศัพท์ แต่ถ้าแปลเอาใจความลูก ถ้าแปลตามศัพท์เมื่อกี้ ฟังแล้วไม่ค่อยรู้เรื่องนะ แปลเอาใจความแปลว่าอย่างนี้ ในวินาทีนั้นฉันไม่ได้นึกหรอกว่าจะพูดอะไรนอกเสียจากว่ารู้สึกโล่งใจ นะครับ โล่งใจว่ามันรอดชีวิตมาได้อย่างไร เห็นไหมครับ ถ้าแปลอย่างนี้ก็จะได้ใจความ เอาแปลให้ฟังใหม่อีกรอบนะลูก แปลว่าในช่วงวินาทีนั้นนะครับ ที่ได้ยินเสียงแม่เนี่ย ฉันก็พูดอะไรไม่ออก อันนี้คุณครูแปลยาวไปนะ แต่ถ้าแปลสั้นๆก็คือว่า ฉันนึกอะไรไม่ออกหรอกครับในช่วง ตัวเดียวครับไม่ใช่ในช่วงขณะนั้น เพราะรู้สึกโล่งใจว่ารอดชีวิตมาได้อย่างไร นะทำนองนั้นนะครับ เอาดูข้างล่างคุณครูแปลไว้ คุณครูไม่ต้องอ่านนะครับ ลูกค่อยดูตามหลังตามนี้นะครับ ที่แปลออกมา ดูต่อครับใกล้จะจบแล้วครับ เดี๋ยวมีคำถามนะครับข้างล่าง ถ้าลูกๆดูไลฟ์สดอยู่ที่ไม่หนีไปก่อนนะ <laughs> โทษทีนะครับว่าพูดว่าหนี บางคนก็มีภารกิจเข้าใจนะ บางคนอาจจะหิวยังไม่ได้กินข้าวก็ไปกินข้าวตามสบายครับลูกไม่เป็นไร นะครับ ยังมีคนดูไลฟ์สดอยู่ หลายคนนะครับ ก็ขอขอบใจนะครับ เป็นกำลังใจกัน ต่อนะครับผม 2 days later we left the island นะครับเขาก็เลยเล่าย่อมาเลยว่า 2 วันหลังจากนั้นนะครับ 2 days later นะครับ2วันหลังจากนั้น we left left แล้วออกจากนะครับ เป็นช่อง 2 ของ leave L E A V E leave นะครับแปลว่าออกจาก เราก็ออกมาจากเกาะนั้นนะครับ ก็คือกลับบ้านนะครับกลับอังกฤษนะครับ We felt lucky to be alive, but we were sorry for the local that lost their homes. We felt felt แปลรู้สึกนะครับ เป็นช่องสองเรารู้สึกว่าโชคดีนะครับ to be alive ที่รอดชีวิตมาได้นะครับ to be alive โชคดีที่รอดชีวิตมาได้ but แต่ we were sorry เราก็ยังเสียใจ for the local เสียใจสำหรับผู้คนท้องถิ่นก็คือผู้คนคนไทยนะครับที่เกาะพีพี that ซึ่งนะครับตรงนี้นะครับลูกนะคุณครูแปลให้ทุกศัพท์เลยนะ ซึ่ง lost their homes นะครับ ผู้เขียนเขียนบรรยายครับมิสเตอร์มาร์กเนี่ยเขียนว่าซึ่งได้เสียนะครับสูญหายนะครับ lost ตัวนี้เป็นสูญหายสูญเสีย สูญหายหรือว่าสูญเสียอะไรครับ their homes บ้านของพวกเขา แต่ถ้าคิดอีกทีนะครับ นี่เขาเขียนสั้น ๆนะครับ ไอ้สูญเสียบ้านนะไม่เป็นไรลูกนะสึนามิครั้งนั้นน่ะบ้านหายไปอย่างเดียวเนี่ยคนไทยยังไม่เสียใจเท่าไหร่นะครับ ที่เสียใจมากคือบางคนตายทั้งครอบครัวนะลูก บางคนทั้งครอบครัวเหลือคนเดียวนะครับ ถ้าลูกไปดูประวัติศาสตร์นะใน Google ในอะไรลองจิ้มไปดูนะครับสึนามิตอนนั้นนะครับร้ายแรงมากนะครับ ในเมืองไทยคนตายเป็นหลักหมื่นหรือเปล่านะ คุณครูจำไม่ค่อยได้ แต่หลักพันนี่เกินแน่นอนนะครับลูก It was a terrible experience นะครับ มันนะครับ it นี่คือมัน มันเป็นประสบการณ์นะครับ experience ที่ terrible ที่น่ากลัวมากๆนะครับ นี่คือมิสเตอร์มาร์คมาเจอสึนามิในเมืองไทย แล้วก็เขียนเล่าจนกระทั่งเอามาเป็นหนังสือตำราเรียนให้กับนักเรียนเลยนะครับเนี่ยนะครับ นี่คืออ่านว่าสึนามินะครับ เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ญี่ปุ่นอาจจะออกเสียงไม่เหมือนอย่างนี้นะครับ อาจจะออกจะซูนามิอะไรสักอย่างนะ ตอนแรกๆเนี่ยคุณครูเคยได้ยินจะซูนามิไม่รู้นะคุณครูไม่ใช่ญี่ปุ่นก็อ่านไม่ถูกนะครับไปสไลด์ที่ 6 สไลด์ที่ 6 คลิกแล้วภาพยังไม่มาตัวหนังสือยังไม่มา อ้าวมาแล้ว Check this words in your dictionaries. เช็คก็แปลว่าเช็คหรือแปลว่าตรวจสอบนะครับ ทับศัพท์คนไทยมักจะใช้ทับศัพท์ว่าช่วยเช็คหน่อย ก็เช็คแล้วตรวจสอบนะครับ This words นะครับ คือคำเหล่านี้นะครับ this นะครับนำหน้าคำศัพท์ที่เป็นพหูพจน์ In your dictionary ก็คือเช็คดูคำศัพท์ใน dictionary นะครับ หรือเดี๋ยวนี้ก็กดในแอปพลิเคชันได้เลย เพราะทันสมัยมากเดี๋ยวนี้นะครับ มีมือถือกันทุกคน มี 11 ศัพท์นะครับทั้งหมด crystal clear แปลว่าอะไรลูก crystal clear crystal clear C L E A R C L E A R โทษทีนะลูกนะคุณครูไม่ได้เช็คให้ดี ตัว e เกินมานะครับลูกตรงนี้นะ C L E A R clear นะครับ clear แปลว่าสะอาด ตัดตัว e ตัวสุดท้ายออกนะลูกนะ โทษทีนะครับคุณครูไม่ได้เช็คให้ดี คริสตัลก็คือเหมือนแก้วคริสตัลนะครับ คริสตัลนั่นเองนะครับ ภาษาไทยเรียกคริสตัลคริสตัลนะครับคริสตัลนะครับ แต่ถ้าภาษาอังกฤษก็คริสตัลนะครับ ก็แปลว่าใสสะอาดนะครับ เหมือนกับคริสตัลนะครับ ซึ่งใสมากๆ ศัพท์ที่ 2 คือ roar นะครับ อ่านว่า roar แปลว่าส่งเสียงคำรามนะครับ ศัพท์ที่ 3 คือคำว่า disappear disappear แปลว่าไม่ปรากฏนะครับ hill นะครับ hill เมื่อกี้บอกว่า Mark เฮลิคอปเตอร์ได้ rescue นะครับ ได้ให้การช่วยเหลือพาไปที่ hill ที่เนินเขานะครับ screaming ก็คือประชาชนส่งเสียง screaming ก็คือส่งเสียงร้องนะครับ พอคลื่นใหญ่นะครับ massive wave หรือว่า huge wave นะครับกำลังซัดเข้ามา breathe นะครับแปลว่าหายใจ breathe นะครับ breathe หายใจ ศัพท์ที่ 7 ครับ surface นะครับ surface พื้นผิวนะครับ ก็คือผิวน้ำใช้ผิวอย่างอื่นก็ได้นะครับ ไม่ได้หมายถึงผิวน้ำอย่างเดียวนะครับ เป็นพื้นผิว safe นะครับ ก็แปลว่าปลอดภัย เจ๊พากำลังรับชม สวัสดีครับเจ๊พานะครับ สวัสดีครับคุณพี่ สุภวัฒน์บอกว่าจับคว้ามือ จับคว้ามือใช่ครับ ข้อที่ 9 แปลว่าจับหรือแปลว่าคว้านะครับลูก grab นะครับ เนี่ยเก่งมากลูกสุภวัฒน์เนี่ยช่วยคุณครูตลอดเลยช่วงนี้ เก่งมากๆเก่งมากๆอยากเจอตัวจริงนะครับเห็น ในรูป นะครับตอนนี้โรงเรียนยังไม่เปิด คุณครูยังไม่ได้เจอหน้าตาเด็กเลยครับ Grasp for air นะครับเมื่อกี้จำได้ไหมคุณครูแปลว่าอะไรนะครับ grasp เนี่ยแปลว่าหายใจทางปากนะครับก็คืออ้าปาก นะครับหายใจเพื่อรับเอาอากาศก็คือหายใจทางปากนั่นเอง grasp for air นะครับเราแปลอย่างนี้เลยครับลูกแปลว่าหายใจทางปาก grasp แปลว่าอ้าปากค้างนะลูกนะ grasp เนี่ย relief นะครับแปลว่าบรรเทาหรือแปลว่าโล่งใจนะลูก โล่งใจเก่งมากครับเนี่ยลูกสุภวัฒน์ ที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้จดหมดเลยหรือไม่ก็รู้มาก่อนแล้วก็ถือว่าดีนะครับลูกเก่งนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับลูกเราไม่รู้ศัพท์ไม่เป็นไรนะครับขอให้เข้าใจหลักไวยากรณ์แล้วเราก็จะเขียนภาษาอังกฤษได้พูดได้เข้าใจนะครับ ที่เราไม่เข้าใจภาษาอังกฤษไม่ชอบภาษาอังกฤษเนื่องมาจากเราไม่รู้หลักไวยากรณ์นะลูกนะไอ้ไม่รู้ศัพท์เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเราคนไทย เราพูดเฉพาะคำศัพท์ที่เรารู้สิครับลูกเขียนเฉพาะคำศัพท์ที่เรารู้นะครับศัพท์ไหนไม่รู้ก็เขียนไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ใช่เลย <laughs> นะจะเขียนได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่ถ้ามีนักเรียนบางคนบอกว่าอ้าวคุณครูก็หนูไม่รู้เลยสักตัวอันนั้นคุณครูก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ เรียนแล้วต้องจำได้บ้างนะครับ <laughs> อ้าวดูข้อที่3ต่อนะครับ Read the text again and complete the sentences. Use 2 to 4 words นะครับ Read ก็แปลว่าอ่านนะครับ the text ก็คือเนื้อความบทความเมื่อกี้นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องสึนามิที่มาร์กไปเผชิญมานะครับ again อ่านอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่อ่านก็ไม่เป็นไรครับถ้าจำได้ and complete และทำให้สมบูรณ์ the sentences ประโยคข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นมาเนี่ย ตอบให้ถูกต้องให้สมบูรณ์ Use 2 to 4 word แปลว่าให้ใช้ คำศัพท์สัก2คำถึง4คำนะครับมาเติมในประโยคให้สมบูรณ์ลูกดูในหนังสือประกอบไปด้วยนะครับในหัวข้อที่3ใหญ่ นะครับในหน้า20เนี้ย นี่คือคำแปลนะครับมาทำข้อที่1กันข้อที่1เขาให้มาว่า Mark went จุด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  with his parents ไหนลูกสุภวัฒน์ลองเติมให้คุณครูดูสักข้อที่ลูกเติมได้ไหม Mark ไปที่ไหนครับ กับพ่อแม่ของเขา ลูกลองเติมให้คุณครูดูสักข้อสิครับ เติมย้อนหลังมาก็ได้นะ ถ้าเกิดคุณครู อธิบายข้อ 2 ไปอ๋อแต่ว่าถ้าคุณครูจะอธิบายข้อ 2 คุณครูต้องคลิกเมาส์พอคลิกเมาส์ปั๊บคำตอบมันก็จะขึ้นมาให้เลย ถ้าลูกสุภวัฒน์ได้ยินอยู่ลูกลองแต่งมาให้คุณครูดูก็ได้นะครับ คุณครูจะรอสักนิดหนึ่งนะครับ ยอมเสียเวลานิดหนึ่งเพื่อที่จะดูว่า ลูกอ่านเนื้อเรื่องมาแล้วตอบตรงนี้ได้ไหม ใช้สัก2คำถึง4คำนะครับ ไม่ใช่แค่ศัพท์เดียวนะ ให้เป็นประโยคอะ Mark went went อะไรไปที่ไหน with his parents นะครับ ลองเติมมาดูครับลูก นะถ้าคุณครูคลิกพับเดี๋ยวคำตอบขึ้นมาเลย Mark went ก็แปลว่า Mark ไปที่ไหนครับ ตอบมาสัก ใช้สัก2 3 4 คำ with his parents นะครับ parents parents นะครับ เป็นพหูพจน์อย่างเดียวนะลูกนะ แล้วก็เติม s ตลอด เพราะแปลว่าพ่อและแม่นะครับ ไม่ได้เป็นเอกพจน์นะลูกนะศัพท์นี้ นะครับ ให้ความรู้เพิ่มเติมไปเลย เอาไม่เป็นไรคุณครูเฉลยก่อนนะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่าง Went on holiday to Thailand นะครับ ใช้คำอย่างนี้ก็ได้นะครับ Went on holiday to Thailand with his parents ก็คือมาร์คไปเที่ยววันหยุดในประเทศไทยกับพ่อและแม่ หรือถ้าเราจะแต่งเป็นให้มันใกล้ไปกว่านั้นก็คือ went on the tree ก็ได้ นะครับ went on the tree นะครับ หรือ went to the tree หรือว่า went to เกาะพีพีดอน in Thailand อย่างนั้นก็ได้ ได้หมดเนี่ยเห็นไหมลูกสุภวัตตอบมาเหมือนที่คุณครูอธิบายเลย went ใส่ to นิดหนึ่งนะลูกนะ went to Phi Phi Don Island ได้เลยลูกถูกเหมือนกัน with his parents โอเค เข้าใจอยู่ อ่ะข้อที่2 The weather there was สภาพอากาศตอนนั้นเป็นอย่างไรครับที่เกาะพีพี ง่ายมากนะครับ ข้อนี้ก็คือ warm and sunny นะครับ ก็คืออบอุ่นแล้วก็มีแสงแดดร้อนนิดหน่อยนะครับ อบอุ่นแล้วก็แสงแดดร้อน Mark couldn't wait to เนี่ยลูกสุภวัตตอบถูกเลยเก่งมาก Mark couldn't wait to Mark ไม่สามารถคอยเพื่อที่จะนะครับ to ไปเพื่อที่จะอะไรครับ when they reach the beach they ในที่นี้คือพ่อแม่ด้วยนะครับ เมื่อพวกเขาไปถึง ชายหาด นะครับ Mark ไม่สามารถคอยอะไรเมื่อไปถึงชายหาด จำเนื้อเรื่องได้ไหมครับเมื่อกี้ ไม่สามารถคอยที่จะลงไปในน้ำนะครับ ก็ไปถึงเห็นน้ำใสแจ๋วแหววเหมือนคริสตัล ก็วิ่งลงไปเลยครับ ran into the water นะครับ Mark couldn't wait to run into the water when they reached the beach ครับ Mark ไม่สามารถ คอยนะครับ ไม่สามารถคอยคือวิ่งลงไปทันทีเลยนะครับ ในน้ำเมื่อพวกเขาไปถึงชายหาด ข้อที่ 4 a จุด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  hit him hit ในที่นี้อย่าแปลว่าตีอย่างเดียวนะลูกนะ แปลได้หลายอย่างนะครับ อะไรตีเขาถ้าแปลว่าตีนะ แต่ถ้าคุณครูว่าแปลว่าอะไรซัดเข้าไป อะไรกลืนเข้าไป อะไรพัดเข้าไปก็ตอบได้ทันทีเลย ก็คือคลื่นมหึมานั่นเอง a massive wave นะครับ คลื่นมหึมาได้พัดเขาไปนะครับ อย่าแปลว่าตีนะ hit ตัวเนี้ย ได้ซัดหรือว่าได้พัดหรือว่าได้กลืนก็แล้วแต่ได้ทั้งนั้นครับ ให้มันเข้ากับ เหตุการณ์นะครับ A Thai man นะครับ นึกถึงคนไทยนะ คนไทยที่ติดอยู่ที่ไหนครับ สุภวัฒน์ คนไทยเมื่อกี้หนึ่งคนที่ติดอยู่ <laughs> ที่ปลายต้นปาล์มนะครับ อาจจะเป็นเพื่อนกันแล้วก็ได้นะครับ ตอนนี้น่าจะ เพราะรอดชีวิตมาด้วยกันแค่สองคน A Thai man manage นะครับ manage แปลว่าจัดการนะลูกนะ เพราะ manager นะครับ manager แปลว่าผู้จัดการ manager นะครับต้องออกเสียงเป็นฝรั่งหน่อย ถ้าคนไทยก็ manager นะครับ manager ก็ manage ก็เป็นคำกริยาไว้จัดการนะครับ ผู้ชายคนไทยคนนั้นจัดการทำอะไรที่ต้นปาล์ม นึกภาพออกไหมครับ เขาทำอะไรที่ต้นปาล์ม เขา ตะโกนนะครับ ส่งเสียง เรียก คนที่ขับเฮลิคอปเตอร์นะครับ นะ ก็แต่งเป็นภาษาอังกฤษว่า อ๋อตอนนั้นนะครับเหตุการณ์นี้ยังไม่ได้ส่งเสียงเรียกเฮลิคอปเตอร์นะครับ คนไทยจัดการ pull him into a palm tree นะครับ A Thai man managed to pull him into a palm tree อ๋อตรงเมื่อกี้คุณครูแปลไม่ได้บอกละเอียดนะครับ คือในเนื้อเรื่องเขาบอกว่านะครับ คนไทยที่อยู่ปลายต้นปาล์มนั่นแหละ พอเห็นมาร์กมาติดอยู่ก็ช่วยดึงนะครับ ก็ช่วยดึงนิดหนึ่งเพราะว่าไหนๆก็มาติดอยู่ใกล้ๆกัน คนไทยอาจจะไปติดอยู่ก่อนนะครับ แล้วก็มาร์กคลื่นซัดมาก็เลยช่วยดึงมาร์กขึ้นไปให้อยู่ที่ต้นปาล์มด้วยกันนะครับ pull him into a palm tree แปลว่าอย่างนั้นนะลูกนะ ข้อที่ 6 hours later นะครับ hours later ก็เหมือนกับ the hours later นะครับ เหมือนกัน หลายชั่วโมงผ่านไป rescue them rescue แปลว่าช่วยเหลือนะครับ ใครมาช่วยเหลือครับ ก็ helicopter นะครับ a helicopter นะครับ ก็คือมีเฮลิคอปเตอร์นะครับมาช่วยเฮลิคอปเตอร์เองช่วยไม่ได้นะครับ คือคนที่นั่งในเฮลิคอปเตอร์นั่นแหละ แต่ว่าภาษาอังกฤษก็เลยต้องใช้ว่า a helicopter ก็เป็นที่เข้าใจกันนะครับ สไลด์ที่ 8 ข้อที่ 7 แล้วนะลูกนะ In the hill นะครับ ในหุบเขานั้น Mark found found เป็นช่องสองของ find ที่แปลว่าพบนะครับ Mark พบใครครับ ลูกสุภวัฒน์เก่งมากเนี่ยลูกสุภวัฒน์ชมคุณครู ชมไลฟ์สดของคุณครูอยู่ตลอดเวลาโดยไม่ไปไหนเลยเก่งมากๆลูก แต่ไม่เป็นไรครับคนอื่นก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับที่ เข้ามาชมไลฟ์สดของคุณครูเป็นกำลังใจให้คุณครูขอขอบใจมากๆนะลูกนะ แต่ถ้าช่วยตอบบ้างก็ดีนะครับ ก็ดีคุณครูจะได้ไม่เหงา จะได้มี นักเรียนช่วยตอบ นะครับ In the hill Mark found นะครับในภูเขานั้น Mark พบอะไรบ้างคำตอบก็คือ his mom นะครับ ตอบสั้นๆก็ได้ครับ คือเจอแม่นะครับ นอกจากเจอแม่แล้วก็คือเจอคนอีกเยอะแยะนะครับ ที่หนีขึ้นไปอยู่บนเนินเขา หรือที่เฮลิคอปเตอร์ช่วยเหลือมา ข้อที่ 8 ครับ Mark and his family went back to London. They feel worried. เมื่อมาร์คและครอบครัวนะครับ กลับไปนะครับ went back แปลว่ากลับไป กลับไปลอนดอนแล้ว they feel นะครับ พวกเขารู้สึกอย่างไรนะครับ รู้สึกอย่างไรครับ ภาษาไทย รู้สึก อย่างไรครับลูก อ่ะ ตอบมาเลย รู้สึก lucky นะครับ to be alive เขารู้สึกว่าโชคดีเหลือเกินที่รอดชีวิตมาได้นะครับ สรุปอย่างนั้นเลย นะครับ เพราะเขารอดชีวิตมาได้ คนที่ตายเป็นพันเป็นหมื่นนะลูกนะ ถ้าคุณครูจำไม่ผิดเนี่ยเป็นหลักหมื่นนะครับ เพราะฉะนั้นคนไหนที่รอดตายได้นี่ถือว่าโอ้โห โชคดีมากๆนะครับ มีกี่ข้อครับลูก มี 8 ข้อ มี 8 ข้อมาข้อที่ 4 ใหญ่นะครับ น่าจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะครับลูก ในหน้า 20 นี้ ข้อ 4 ใหญ่บอกว่า answer the questions นะครับ ให้ตอบคำถามต่อไปนี้ นะครับ ข้อที่ 1 ถามว่า which natural disaster did Mark experience นะครับ The disaster นะครับ disaster แปลว่าหายนะนะครับ หายนะทางธรรมชาตินะครับ natural หายนะทางธรรมชาติอันไหนนะครับ ที่มาร์คได้ไปประสบการณ์มานะครับ เห็นไหมครับลูกใช้ verb to do เข้ามาช่วยนะครับ ในประโยคคำถาม แต่เป็นอดีตก็เลยใช้ did หายนะทางธรรมชาติอันไหนที่มาร์คได้ไปประสบมานะครับ ถามอย่างนั้น ตอบสั้นๆเลยลูกนะครับ นั่นคำแปล ตอบสั้นๆว่า Mark's experience a tsunami นะครับ หรือว่า tsunami tsunami นะครับ Mark experience a tsunami นะครับ ก็คือมาร์คไปเจอสึนามิมาที่เกาะพีพีเมืองไทยนะครับ ข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ถามว่า how did he feel? How did he feel? นะครับ ถามเป็นรูป past simple หมดเลยนะลูกนะ แล้วมาร์ครู้สึกอย่างไร he ในที่นี่คือมาร์คนะครับ แล้วเขารู้สึกอย่างไร มาร์ครู้สึกอย่างไรครับลูก รู้สึก he felt นะครับ เพราะถามด้วย how did นะครับ ต้องตอบ he felt อย่าตอบ he feel นะครับ เพราะถามด้วย past simple ต้องตอบด้วย past simple He felt shock and upset นะครับ คือมาร์คหรือว่าเขารู้สึกช็อกนะครับ แล้วก็ upset ก็คือผิดหวังมากนะครับ มาเที่ยวเมืองไทยอยากให้สนุกหน่อย กลับเป็นต้องผิดหวังนะครับ upset อ้าวจบแล้วนึกว่าจะมีข้อที่ 3 จบแล้วสำหรับสไลด์วันนี้ก็น่าจะประมาณเกือบเกือบชั่วโมงนะครับ ก่อนจะจบก็ขอกล่าวขอบคุณเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆอาจารย์นะครับ ที่รู้จักคุณครูทางเฟซแล้วก็เข้ามาดูไลฟ์สด หรือติดตามชมเทปย้อนหลังก็ดีนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ อย่างไรเสียก็ขอฝากนะครับ ขอฝากเพจของคุณครูที่ชื่อว่าเพจเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์นะครับท่านทั้งหลายที่ชมอยู่หรือว่านักเรียนที่ชมอยู่แล้วก็ดีนะครับ ก็ขอให้แนะนำต่อเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆ ถ้าผู้หลักผู้ใหญ่ก็แนะนำต่อลูกๆหลานๆของท่านนะครับ ที่เรียนภาษาอังกฤษอยู่ ถ้าคนไหนที่เรียนม.3 ใช้หนังสือเล่มนี้ก็ตรงประเด็นเลยครับ เปิดหนังสือมาเรียนดูย้อนหลังได้เลย แต่ถ้าคนไหนที่ไม่ได้เรียนหนังสือเล่มนี้ หรือเรียนอยู่ชั้นอื่น เข้าไปดูเพื่อหาความรู้นะลูกก็ได้ครับ ถือว่าได้นะครับ เป็นการหาความรู้เพิ่มเติม นะครับผมก็ขอประชาสัมพันธ์ไว้ตรงนี้ด้วย แล้วก็ทุกเทปที่ไลฟ์สดนี้นะครับ ผมก็ไปอัปโหลดลงใน YouTube ก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดค้นหาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้จิ้มลงไปใน Google นะครับ จิ้มภาษาไทยว่าเรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ก็จะเจอเลย แต่ถ้าพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ ก็พิมพ์ว่า krunan Channel KRUNAN นะครับ krunan Channel ก็ CHANNEL แปลว่าช่องนะครับ ช่องของครูนัน ก็จะเจอ krunan Channel ใน YouTube นะครับ ก็ทุกคลิปก็ไปอัปโหลดลงใน YouTube แต่ช่วงภาษาอังกฤษไม่ได้ยากดังที่คิดลองสัมผัสสักนิดแล้วคุณจะติดใจ พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า English is not as difficult as you think if you try might be fascinated. ถ้าอย่างนี้พอไปไหวไหมลูกนะ จะได้เป็นเอกลักษณ์ของครู